มาอันนี้กลับมารับงานตรุษจีนเลยรับความมงคลรับทรัพย์
อืม อ่า ค่ะ
รับโชค
ค่ะคนก็อยู่ที่งาน One Dynasty Chinese New Year Celebration ที่ One Bangkok ค่ะ ก็ใหญ่โตมากๆ อยากให้ทุกคนได้มานะคะ ซึ่งจริงๆมาตอนนี้ก็ทันค่ะ
เออ
เพราะว่ากำลังจะเริ่ม
อ่าวันนี้เราสัมภาษณ์ก่อนงานเนาะ
เห็นว่าโชว์เปิดแล้วก็อลังการเหมือนกัน
ใช่
ใช่ ก็มีการมาซ้อมตั้งแต่เมื่อวานค่ะอะไรเงี้ยก็เห็นแอบเห็นโชว์มาบ้างแล้วสวยจริง
อ่า
เป็นอะไรบ้างโชว์ไหนบอกสิ
ๆรอดูได้ไหมล่ะคะคุณ
เขา spoil บอกว่าขี่มังกรหรือเปล่า
อ๋อ นี่อุ้ยยังไงล่ะ
ขี่มังกร
หรอขี่มังกร
เออ
มีขี่นะคะ แต่ไม่ใช่
แต่ไม่รู้
แต่ไม่ใช่
เรา
ขี่อะไรอ๋อคนอื่น
เออ อ๋อคนอื่นขี่
แต่ว่าเห็นมีการเตรียมสลงสลิงอะไรกันด้วยตรงนี้คือมันโชว์มันจะยังไงบ้างคะ
แกดูที่นี่ปะเนี่ย ไม่มีไม่มีแต่รอดูว่ามันสวยจริงๆค่ะ
เออ ก็คืออันนี้เป็นโชว์ใหญ่สุดเลยอีเวนต์ใหญ่สุดเลยแต่ต้นปีมาเนาะ
เพราะว่ายังไม่มีอีเวนต์ออกเลยค่ะเพิ่งมามีวันนี้ค่ะ
ตรุษจีนผ่านมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะอันไหนอวยพรหน่อย
ตรุษจีนวันนี้นี่เธอ
มันวันสองวันมาแล้วไง
อ่ะ
โอเควันออกมาแล้วก็
มันมีหลายวันวันไหว้วันจ่าย
ข่าวออนพรุ่งนี้ข่าวออนพรุ่งนี้
ก็อวยพรขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนค่ะโดยเฉพาะคนใส่เสื้อสีเขียวนะคะ
เออ เออ ค่ะขอบคุณค่ะอ่ะที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะชีวิต
ที่ผ่านมาดีค่ะ มีความสุขก็ เพิ่งกลับจากไปเที่ยวนิวซีแล
เออ่
นด์ใช แล้วก็ไปงาน
เป็นไงบ้างสนุกแค่ไหน
สนุกมากค่ะพวกหนูก็ขับรถกันแบบหลายพันกิโลมากๆ แล้วก็ใช้ชีวิตบนรถบ้าน
เออนับด้วยเหรอฮะนับนับกิโล
นับนับนับใช่พอนับถอยหลังเหนื่อยเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ
หลายคนอยากรู้ชีวิตในรถบ้านมันขนาดไหน
เป็นยังไงบ้าง
คือเรามีเรามีที่พักของเราในแต่ละเมืองแหละ
เออ
แต่พอเราย้ายเมืองนานก็จะแบบพอหิวก็ทำกับข้าวในรถเลยลุกขึ้นมาทอดไข่ทอดอะไรอะไรก็สนุกดีค่ะ
เออ เมนูก็คือแบบหลากหลาย
เป็นเน้นง่ายเน้นเร็ว
เน้นง่ายเออ
ง่ายเน้นเร็วใครเป็นแบบว่าแม่ครัวประจำทริป
เออผู้จัดการกับเออพี่ช่างผมอีกหนึ่งท่านค่ะ
เอา
ที่พวกเธอไปเขียนว่าเป็นแฟนใหม่ฉัน
อ่า
เออเนี่ย
ผู้ชายคนเดียวนั้นล่ะ
เห็นว่านอยเลยเกิดอะไรขึ้นมีแบบเสือไปลงหาว่าแบบเปิดตัวหนุ่มใหม่หนุ่มหล่อด้วยนะ
หนูกัดแก้ข่าวเลยเหรอ
ทางอีฉันทางอีฉันไม่นอยเลยค่ะ
ประเด็นพาดหัว
ทางเจ้าตัวนอย
หนุ่มหล่อเพราะเป็นหนุ่มหล่อ
บอกว่าทำไมเรียกฉันว่าหนุ่มหล่ออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็หน้าตาดีจริงๆในส่วนของช่างผมอีฉันค่ะ
เออ แต่ในส่วนของช่างผมคือเขาจริงๆก็คือหวานอยู่ด้วยหน้าหวานแต่ว่าไปเขียนหนุ่มหล่อมันก็
หวานหวานใช่ก็เจ้าใจนิด
มันก็เลยไม่ได้
สะเทือนนะสิ
นึงใช่ค่ะ
เออพอเห็นข่าวแล้วงงกันไหม
หนูขำค่ะ แต่ว่าช่างผมหน่อย
เออ
เออสรุปว่าไม่ใช
ไม่ใช
สรุปว่าไม่ใช่่ค่ะ
เช็คข้อมูลก่อนเนาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสนุกดี
อ๋อไม่เป็นไรอ๋อโอเค
อย่าวีนเนาะอย่าวีน
สนุกดีอย่าวีนอย่าวีน
อ๋อเออแล้วทีนี้เจออุปสรรคอะไรบ้างไหมคะใบเฟิร์นเห็นบอกว่าโอ้โหมี
เยอะเลย
ยางแตกล้อหลุด
ไม่ไม่ขนาดนั้นใช่แต่ก็จะเป็นผู้จัดการเอ่อรับบทหนักค่ะเพราะขับรถที่เป็นเหมือนรถบ้านรถเหมือนบรรทุกเลยอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ ค่ะ อ๋อเหรอ
ซึ่งเขาก็ทำได้
ขับตัวเองเหรอนะ
ใช่ค่ะ <laughs> เขาก็ทำได้ทำได้ดีค่ะ ก็ชื่นชม
เออ
เราได้มีการลองขับอะไรเองบ้างไหมคะ
ส่วนใหญ่จะช่วยประมาณแบบ ยี่สิบ นาทีสุดท้ายที่จะถึงแล้วอะไรเงี้ยทำเป็นแบบดูแมพแล้วเออใกล้เดี๋ยวเราช่วยไหมเธออย่างนี
อ่า เออ
้
ก็คือแสดงความมีน้ำใจสักนิดนึง
แบบใกล้ๆถึงแล้วทีเดียว
เออ
เออแต่ว่ามีไม่ได้เจอแบบว่าแบบเรื่องยากอะไรมากกว่านั้นใช่ไหมในทริป
ก็จะเป็นความรู้ใหม่ๆ เช่นมีน้ำมันชนิดนี้ที่ต้องเติมกับรถบ้านหรืออะไรที่ต้องไปวิ่งหาซื้อหาเติมอะไรอย่างงี้มีบ้างค่ะ
อ๋อเออเออ
แต่รวมๆก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
มีน้ำมันหมดกลางทางไหม
มีบ้างก็ดับ
มีเหรอ
เออ
แอร์ดับอะไรอะไรอย่าง
อ่ะเรา
จริงเห
งี้
เราทำเออ
รอคือมันมันเกิดอะไรขึ้นนะหาปั๊มไม่ได้หรืออะไรฮะ
เออสมมติว่าเจอปั๊มใช่ไหมคะ จะมีคำพูดคลาสสิกว่าไปปั๊มหน้าปะล่ะ
เนอะ
เออ
ก็คือ
ขึ้นเขาแล้ว
ขึ้นเก่าแล้ว
เออ
ใครมันพูดอะไรเงี้ยก็จะจะรอบต่อไปก็รอบคอบขึ้นก็เติมเร็วขึ้น
เออ
ไม่เอาแล้วว่าปั๊มหน้าอะไรเงี้ย
เออ อ่า
ไปไปปั๊มหน้าประหลาดใครพูด
เนอะ
แถวเนี้ยค่ะ
ผู้จัดการ
แต่ไม่ถึงขั้นลงมาเข็นลงมาอะไรเนาะ
ยังค่ะใกล้เคียง
ก็ถือว่าโชคดี
เออ
โชคดีโชคดีแต่สนุกค่ะโลโลสนุก
นะ เออ
แต่เห็นบอกว่าชอบมากทริปแบบนี้เวลาไปแบบจอยๆอะไรแบบเนี้ยไปผจญภัย
ใช่ หนูชอบภูเขาชอบต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออนี่
เพื่อนๆบอกว่า
เออ
เป็นสิบวันฉันเห็นแต่ภูเขาอะไรเงี้ยก็ฉันเป็นคนวางรูทไงอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออแต่ก็วิวสวยถูกไหมล่ะมันคุ้มค่า
วิวสวยวิวสวย happy
เออมันเติมพลังได้แค่ไหนครับเพราะปีแล้วทำงานหนักมากค่ะคุณใบเฟิร์น
ก็เติมได้เยอะค่ะ พร้อมทำงานค่ะ
อ่าก็เลยต้องกลับมาทำงานเนาะ
ต้องกลับมาทำงานเนอะค่ะ
เออใช้จ่ายไปเยอะ
จ้ะ
เออ อ่ะเอาเรื่องรางวัลหน่อย
อ่า
ล่าสุดก็เดินสายรับรางวัลเหมือนกันล่าสุดไปประเทศจีนอีกรอบหนึ่ง
ดีใจ
เวยบอ
อ๋อใช
เอ่อเป็น
โห
ไปสร้างไปสร้างไปสร้างเรื่องไว้อยู่
ไงล่ะ
โอ้ดีดีใจ
ความสวยประจักษ์
ว่า ก็
เออ
มันก็ไม่คิดเนาะว่าจะมีโอกาสได้ไปรับรางวัลที่นู่นอะไรเงี้ยแล้วทุกคนที่นู่นก็ต้อนรับดีมากจริงๆค่ะอบอุ่นมากเราอาจจะเป็นแบบสาวไทยเดินงงๆอยู่นักแสดงที่นั่นก็แบบช่วยดูแลอะไรอย่างงี้ขอบคุณค่ะขอบคุณจริงๆ
อ่า เอออย่าง
ประทับใจ
อย่างรูปภาพถ่ายที่เราแบบหลายคนบอกเอ้ยใบใบเฟิร์นแบบชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟภาพคู่
ที่จะบาโบ
จางจางจางเออ
จางหลิงเฮ่ อเออ
ก็ดีใจค่ะคือด้วยความที่มันก็แบบห้องแต่งตัวจะอยู่หลังเวทีเนาะเขาก็มีการแบบให้ staff เชิญไปถ่ายรูปด้วยอย่างเงี้ยเราก็ดีใจค่ะ
อ่า จริงๆเคยเจอมาก่อนหน้านี้แล้วรอบหนึ่ง
ใช่เคยเจอเวทีก่อนหน้านั้นค่ะที่รับรางวัลของไอชีอี
อ่า อ่า
อันนั้นก็ ก็ตื่นเต้นค่ะเจอกี่ทีก็ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นทุกคนตื่นเต้นทุกอย่างค่ะตื่นเต้นอยู่นั่น
เออ เราก็เหมือนเป็นคนเป็นคนหนึ่งที่บ้านดาราเหมือนกัน
ประมาณใหญ่เลยใช้ได้ค่ะ
เป็นแฟนคลับเขา
รวมไปถึงก็คือเป็น
เออ
ก็จะมีความแบบอุ๊ยอุ๊ย
เอฟ ซี เออ
เออ
อย่างงี้มีค่ะ
ได้ภาษาได้ภาษาจีนเพิ่มเติมมาไหมพี่เฟิร์น
อย่าไปถามเรื่องภาษาเลย
ไม่ค่อยเลยค่ะแต่พยายามอยู่ค่ะ
ไม่ค่อย เขาได้สอนไหมหรือว่า
ก็มีค่ะมีมีล่ามมี
เออ
อ่
ล่ามคอย
มีล่าม
า
คอยสอน
อุ้ยแล้วใครแกะ
พอเดินเลยล่ามไปหนูลืมแล้ว
อ๋อเหรอ
ส่วนใหญ่
แต่รอบนี้คนก็แบบกรี๊ดมากเลยนะ
กรีดเพราะว่าแบบ
เฟิร์นกับ
เป็นภาพคู่ที่แบบ
กับจางหลิงเฮ่ออะเออ
เคมีได้เขาอยากจะแบบให้เห็นผลงานคู่กันอะไรอย่างเงี้ย
ดีใจค่ะดีใจ แค่นั้นสั้นมากแต่มันดีใจจริงๆมันมันมันไม่รู้จะพูดอะไร
อ่ะ <laughs> ให้ยาวหน่อยดิ ไม่ดีใจจะมีโอกาสไหมเออ
ก็คนเขาอยาก อยากเห็นร่วมงานกัน
ก็ถ้ามีโอกาสก็คงดีค่ะตอนนี้แต่ว่าตอนนี้มีงานที่เรารับไว้แล้วในทางของฝั่งประเทศเราที่น่าจะอีกยาวประมาณนึงเลย
อ๋อ แล้วของจีนอ่ะจะมีไหมเฟิร์นเพราะว่าเห็นแฟนคลับคนจีนก็คอมเมนต์ในโซเชียลกันเยอะว่าแบบอยากให้เฟิร์นแบบไปรับงานที่จีนอะไรอย่างเงี้ย
รอ
จริงๆก็มีติดต่อเหมือนกันค่ะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยอย่างที่เฟิร์นบอกว่าปีนี้ทั้งปียังไงก็ก็ไม่ได้แล้วจริง
จะทัน
เอออ๋อหลังจากนี้งานไหนจะเข้ามาไม่ไม่รับแล้วเนาะ
ๆค่อย
อ๋อมันยังมีคิวแทรกแทรกได้อยู่
เฮ้ย
ๆเออเอออะไรที่ใช้คิวไม่เยอะ
เออ เออยังทำได้
แต่แสดงว่าปีต่อๆไปก็มีลุ้นเหรอคะถ้างั้น ก็อาจจะ
อาจจะค่ะแต่คิดว่าไองานเฟิร์นล็อตนี้ที่ต้องถ่ายค่อนข้างยาว
อย่างอีเวนต์สั้นๆอะไรเงี้ยอาจจะเป็นไปได้
วันเว้นวันได้เลยค่ะ
เออ <laughs> ชอบเนาะอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ
อีเวนต์ตัน
มันเป็นวัน
ไม่แต่อยากถามถึงทองประกายแสดนิดนึงจริงๆเรื่องนี้มันก็ทำให้เราแบบว่าได้ทั้งถ้วยได้ทั้งกระแสตอบรับที่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ดีใจค่ะก็ดีใจก็ น้องทองก็พาไปไกลกว่าที่คิดมากๆเลยนะคะตอนแรกก็กังวลว่าคนจะชอบไหมเนาะทองประกายอะไรเงี้ยแต่พอพอทุกอย่างมันออกไปคือแฟนๆที่จีนก็ดูทองประกายด้วยอะไรเงี้ยก็
เออ
ดีใจค่ะดีใจไม่คิดว่ายายทองเขาจะไปได้ไกลก็บอกเขาว่ายายทองพามาต่างประเทศแล้วนะอะไรเงี้ย
เออ อ่าเรื่องจริงไม่ไม่ไม่ได้ไปแค่ไม่ไม่ได้ไปแค่
เออ
แค่จีนใช่ไหม
จีนนะญี่ปุ่นก็ไป
ใช
เอ่อ
ก็จะบอกยายทองมาไกลนะเราอะไรเงี้ยเธอจะ
เออ
เออ
ได้ยินฉันหรือเปล่าชอบคุยกับตัวละคร
เออ
อ่า
ตัวเองสติไม่ค่อยดีค่ะ
ก็เรียกว่ายายทองทำถึง
อ่ะดีใจ
อืมแต่ว่าชื่อใบเฟิร์นคือในโซเชียลของทางจีนเขาบอกว่ามีการถูกค้นหาเพิ่มขึ้นเหมือนกันหลังจากที่เราไปร่วมแบบงานรับรางวัลอะไรอย่างเงี้ย
ดีใจ ก็
ซึ่งการที่แฟนจีนเขาอยากรู้จักเราอยากจะอะไรอย่างเงี้ยเยอะขึ้นอีก
ดีใจค่ะจริงๆอยากขอบคุณมากๆด้วยเพราะว่าตั้งแต่สิ่งเล็กๆแฟนๆที่จีนก็แบบ support หนูยังเรียกน้องน้ำมาจนถึงทุกวันนี้เลยก็ทุกวันนี้ก็ตอบรับดีขึ้นไปอีกก็ขอบคุณมากๆสำหรับโอกาสนี้ค่ะ
เออ น้องน้ำ fever ทำถึงขั้นแบบแฟนๆจีนบินมาไทยเพื่อใส่ชุดนักเรียนอะไรกันนะเนาะตอนนั้น
โอ้ใช่ดีใจ
fever ไม่เลิกไงน้องน้ำเนี่ย
อืม ปีนี้ก็คือยังปีทองเราอยู่ไหมใบเฟิร์น
เพิ่งต้นปีเองนะ
ปีนี้
เราจะเราเราจะมั่นใจอะไรไปขนาดนั้น
เอาเลยพูดไปก่อนอะไรดีๆไม่อะไรดีๆพูดไปก่อนดิคิดบวก
เอาเอาเอาทองค่ะปีทองสาธุค่ะ
think plus เออ เพราะปีนี้ก็เออเพราะปีนี้ก็มีงานงานเยอะ
เพิ่งต้นปีเอง ใช่ส่วนใหญ่ปีนี้น่าจะเป็นแบบลุยถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ่ายอะไรฮะท้องเสียเหรอฮะหรือ
ซีรีส์ไม่ใช่
ไม่ใช่ถ่ายเออ
ซีรีส์ละคร
ซีรีส์ละครกี่เรื่อง
ใช
รับไป่กี่เรื่องปีนี้
อุ้ยอย่าเพิ่ง
ประมาณนึงค่ะ
ประมาณหนึ่งอ่า
ประมาณหนึ่งคือสามสี่
รอ
ประมาณนึงดีกว่าหนูไม่แน่ใจพูดไม่ได้
เออ
รอคุยสรุปเรื่อง
ใช
detail เนาะ
่ค่ะ
เออ
อ่ะอวยพรตรุษจีนไป
อวยพรไปแล้วค่ะ
ได้อีกนะคะขอให้ทุกคนรวยรวยมีความสุขสมหวังสวยหล่อกันทุกคนค่ะอย่าทะเลาะกันนะคะทุกคน
ค่ะได้อีก เออ โอเคค่ะ
เพิ่งต้นปีเอง
เป็นปกติค่ะเป็นปกติ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ